ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ แปดสิบเอ็ด เซียวสาปัญญาอ่อน เซียวสาและเซียวจิงคิดว่าเซียวเหยากำลังคุยเรื่องงานทั้งสองจึงไปขึ้นรถขณะนั้นนั่นเองโทรศัพท์ของเซียวสาก็ดังขึ้นเซียวสาเลิกคิ้วหันหลังกลับเดินไปรับโทรศัพท์ที่มุมหนึ่ง วูคุณหลิวดึกมากขนาดนี้ยังมีเวลาโทรหาผมอีกหรือผมจำได้ว่าคุณไม่ชอบผมนี่ หลิวเฉิงอวีมีอคติต่อเซียวสาน้อยลงหลังจากได้ยินความจริงในคืนนี้และตอนนี้เขาปรารถนาเหลือเกินที่จะได้วิดีโอในมือเซียวสาเขากล่าวว่า คุณเซียวสาผมทำผิดไปในวันนั้นที่โรงเรียนผมไม่ควรปกป้องเซียวจิ้นหนิงโดยไม่รู้ความจริงผมขอโทษสำหรับเรื่องในวันนั้น เซียวสาไม่คาดคิดว่าหลิวเฉิงอวีจะขอโทษเขาแทนที่จะหัวเราะเยาะเขาพูดไม่ออกกลืนคำพูดกระทบกระเทียบที่เตรียมไว้จะพูดกับหลิวเฉิงวี่หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเขาก็ถามว่า คุณโทรหาผมทำไม ตอนนี้ผมอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของผม หลิวเฉิงอวีมองดูจำนวนผู้คนแล้วลุกขึ้นเดินไปทางอีกด้านหนึ่งของร้านกาแฟในเวลาประมาณเที่ยงคืนอย่างนี้ไม่มีใครอยู่ในร้านนอกจากพวกเขา เขาไปยืนตรงหน้าหน้าต่างสูงจากพื้นจรดเพดานมองออกไปยังทิวทัศน์ยามค่ำคืนกล่าวเสียงเบา ผมอยากจะขออะไรบางอย่างจากคุณเซียวซา เซียวซายืนอยู่หน้าเสาหินใช้เท้าเตะมุมเสาเล่นเขาเลิกคิ้วกับคำพูดของหลิวเฉิงวี่และถามว่า คุณต้องการอะไรผมจำได้ว่าผมไม่ได้เป็นหนี้อะไรคุณ จากน้ำเสียงหลิวเฉิงอวีบอกได้เลยว่าเซียวสาไม่เต็มใจแต่เขายังอยากลองเสี่ยงดูพวกเซียวสาต้องการระบายความโกรธแค้นให้เซียวโหรไม่ใช่หรือเขาจึงกล่าวอย่างจริงจัง คุณเซียวสาวิดีโอที่คุณถ่ายไว้ในคืนนี้จะไม่มีค่าเลยนะถ้าคุณไม่ได้ให้คนอื่นเห็นตอนนี้ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ผมและคุณพ่อคุณแม่เซียวโหรได้ดูคุณคิดว่าอย่างไร เซียวสารีตาลงน้ำเสียงเขาเปลี่ยนเป็นเย็นชาเมื่อตอบว่า ผมไม่เข้าใจว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร ผู้ชายคนนี้รู้ได้อย่างไรว่าเขาถ่ายวิดีโอไว้ตอนที่เซียวจิงทะเลาะกับเซียวจิ้นหนิงหลิวเฉิงวี่อยู่ตรงนั้นได้ยินทุกคำพูดและเห็นทุกสิ่งที่พวกเขาทำใช่ไหม คุณรู้ดีว่าผมกำลังพูดถึงอะไร หลิวเฉิงอวีกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด เซียวจิ้นหนิงทำเรื่องเลวร้ายอย่างยิ่งต่อเซียวโหรมากมายและขโมยสิ่งที่ควรจะเป็นของเซียวโหร คุณไม่ต้องการเอากลับคืนมาให้เซียวโหรหรือถามตัวเองสิคุณอยากให้พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเซียวโหรทำผิดต่อลูกสาว ฝังใจว่าลูกสาวเป็นขโมยไปตลอดชีวิตหรือถ้าคุณอยากให้คุณลุงคุณป้าเสียใจในสิ่งที่พวกท่านทำวิธีที่ดีที่สุดคือให้พวกท่านได้รู้ความจริงแต่ไม่มีวันได้รับการให้อภัยจากลูกสาว เซียวสาเงียบเขาไม่ปฏิเสธว่าที่เขาถ่ายวิดีโอไว้ในเวลานั้นด้วยความตั้งใจจะเปิดให้เซียวหงอี้และหลินหรูดู ให้พวกเขารู้ว่านิสัยที่แท้จริงของเซียวจิ้นหนิงเป็นอย่างไรถึงแม้พวกเขาจะปฏิบัติต่อเธอราวกับเป็นสมบัติล้ำค่าก็ตาม แต่ถ้าหลังจากได้เห็นคลิปวิดีโอแล้วพวกเขาอยากได้เซียวโหรกลับคืนไปหลักครอบครัวเขารักน้องสาวของพวกเขาจริงๆและไม่ต้องการให้เธอจากไป เมื่อไม่ได้ยินคำตอบจากเซียวสาหลิวเฉิงวี่ก็รู้ว่าเขาเข้าใกล้ครึ่งทางของความสำเร็จแล้ว จึงกล่าวต่อไป ถ้าผมเปิดคลิปนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ผมดูจากนี้ไปเซียวจิ้นหนิงก็จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลหลิวซึ่งเธอภูมิใจเสมอคุณไม่อยากให้เซียวโหรได้เห็นคนที่เกือบฆ่าเธอต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างหรือ เซียวสากำโทรศัพท์ในมือแน่นกล่าวอย่างเยือกเย็น เท่าที่ผมรู้คุณรักคู่มั่นของคุณมากนี่เมื่อสองสามชั่วโมงก่อนคุณยังแสดงความรักต่อกันในที่สาธารณะอยู่เลยแล้วทำไมตอนนี้คุณอยากจะฆ่าเธอให้ตายคุณนี่ช่างใจดำจริงๆผมทนไม่ได้ที่ถูกหลอก หลิวเฉิงวี่ตอบอย่างเย็นชาแต่คิดในใจว่าใช่ผมรักคู่มั่นของผมมากแต่นั่นต้องเป็นคู่มั่นที่แท้จริงของผมนะใครล่ะจะรักตัวปลอม แต่แน่นอนเขาจะไม่พูดประโยคนี้กับเซียวสาในตอนนี้ไม่อย่างนั้นเซียวสาจะปฏิเสธที่จะให้คลิปวิดีโอและทำทุกอย่างเพื่อแยกเซียวโรออกจากเขา เซียวสาเม้มริมฝีปากแล้วกล่าวว่า เอาล่ะผมจะส่งคลิปวิดีโอให้คุณคุณหลิวไปตัดสินใจเอาเองว่าจะเอาไปใช้อย่างไรเพราะถึงอย่างไรผมก็ยังไม่ได้พบคนที่ผมอยากให้ดูตอนนี้หรอก ในความเป็นจริงจะน่าเชื่อถือมากกว่าถ้าให้วิดีโอนี้กับหลิวเฉิงวี่ให้เขาเป็นคนเปิดให้เซียวหงอี้และภรรยาดูแทนที่พวกเขาจะเป็นคนเปิดเอง หลิวเฉิงอวียิ้มออกมารู้สึกโล่งอกเมื่อได้ยินว่าเซียวสาเห็นด้วยหลังจากนั้นสองนาทีเขาก็ได้รับคลิปวิดีโอเมื่อตรวจดูจนแน่ใจว่าไม่มีปัญหาอะไรเขาก็เดินไปที่โต๊ะของเซียวหงอี้กับหลินหรู ทางด้านเซียวสาเมื่อเห็นว่าวิดีโอถูกส่งไปเรียบร้อยแล้วเขาก็ขมวดคิ้วบ่นกับตัวเองว่า ถูกต้องไหมเนี่ยที่ฉันทำแบบนี้ เซียวเหยาพูดโทรศัพท์เสร็จกำลังเดินกลับมา เมื่อเห็นเซียวสาพูดคนเดียวเขาก็ถามว่า มีอะไรหรือ เซียวสาเดินเข้าไปหาเซียวเหยาเปิดวิดีโอที่บันทึกไว้ให้เขาดูและเอ่ยเสียงต่ำเมื่อกี้หลิวเฉิงวิโทนหาผมขอวิดีโอนี้บอกว่าเขาอยากเอาไปเปิดให้คุณลุงคุณป้าดูผมเลยส่งไปให้เขา เซียวเหยาขมวดคิ้วทันทีจ้องหน้าเซียวสาด้วยสายตาเย็นเยือกและกล่าวอย่างเยือกเย็น ไอ้ปัญญาอ่อนเอ๋ย เฮ ทำไมพี่มาเรียกผมว่าไอ้ปัญญาอ่อนอย่างนี้ล่ะ เซียวสาตะโกนออกมาดังๆผมแค่อยากเปิดเผยนิสัยที่แท้จริงของเซียวจิ้นหนิง เซียวเหยาหยุดเดินหันกลับมามองเซียวสาด้วยสายตาเย็นเฉียบ หลังจากนั้นคุณลุงคุณป้าก็จะมาเอาเซียวโหรไปน่าสิ เซียวสากระพริบตาปริบๆเอ่ยขึ้นอย่างไม่แน่ใจว่า คุณลุงคุณป้าไม่ไร้ยางอายอย่างนั้นหรอกจริงไหม ถังซีโผล่ศีรษะออกมาจากรถถามว่า มีอะไรเหรอคะเมื่อกี้พี่ทำอะไรกันน่า ดูเหมือนเธอจะได้ยินอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเซียวหงอี้หลินหรูและเซียวจิ้นหนิง เซียวเหยาส่ายศีรษะแล้วขึ้นรถเซียวสาตามมาติดๆแล้วเปิดวิดีโอให้ถังซีดูถังซีเบิกตาโตจ้องมองคลิปวิดีโอ ศัตรูมักพบเจอกันเสมอทำไมเราถึงเจอเธอทุกที่เราเพิ่งเจอเธอเมื่อวานนี้วันนี้เราก็เจอเธออีก พวกเขาทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้หรือแต่วิดีโอนี้ชัดเจนมาก เธอสามารถเปิดให้คุณพ่อคุณแม่ดูให้พวกท่านทราบว่าเธอถูกเซียวจิ้นหนิงใส่ร้ายจริงๆถึงแม้คุณพ่อคุณแม่จะเชื่อใจเธอแต่วิดีโอก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าเธอบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เมื่อคิดเช่นนี้ถังซีก็หัวเราะเบาๆกล่าวว่า ฉันจะเปิดให้คุณพ่อคุณแม่ดูท่านจะได้รู้ว่าลูกสาวของท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ ถังซีหยุดไปนิดหนึ่งก่อนจะกล่าวต่อไป แล้วก็น่าสงสาร เซียวเหยาบอกให้เซียวจิ่งขับรถแล้วถูระหว่างคิ้วตัวเองไปมากล่าวว่า เราจำเป็นต้องให้คุณพ่อคุณแม่ดูวิดีโอจริงๆแล้วคุยกันถึงวิธีรับมือกับสิ่งที่จะตามมาต่อไป เซียวจิ่งเลิกคิ้วถาม เกิดอะไรขึ้น เซียวเหยาเงียบมองหน้าเซียวสาเซียวสาสารภาพอย่างไม่เต็มใจ ก็เมื่อกี้หลิวเฉิงอวีโทรหาพี่ขอคลิปวิดีโอนี้และพี่ก็ส่งไปให้เขา ปัญญาอ่อน สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ